โอ้ตื่นสายครับ ออกมาไม่ทัน นี่เลยมาทางทางครับตรงดาวคะนอง ขอไปครับ โอ้นัดเขาอย่างดีเลย มาตื่นสาย เดี๋ยวจะลองตามเข้าไปครับไม่รู้จะทันหรือเปล่า ถึง จะถึงพระประแดงแล้วครับ เนี่ย ซ้ายขึ้น สะพานภูมิพลแล้ว เดี๋ยวเราก็จะตรงไปครับ มุ่งหน้าสู่พระประแดง เนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบเจ็ด ถึง อ่า ไอแยกที่จะไปป้อมประจุลแล้วครับ แยกพระสมุทรเจดีย์ครับ ล้าว ไม่ยังเหนื่อย โอ้โหแดดอย่างร้อน นี่ครับผม เฮ้ย เฮ้ย ทางนี้เหรอวะ <laughs> เลี้ยวผิดครับ เวรกรรม จริงๆต้องมาทางนี้ ใช่วะ <laughs> น่าใช่ครับ เฮ้ย ใช่วะไม่คุ้นเลยแม่ง อะไรครับเนี่ย เดี๋ยวก็นะถ้าไปทางนู้น อะไรวะงง มันต้องใช่เหรอ หลงอีกแล้วครับ ปั่นจักรยานยังหลง ครับไม่ใช่ครับผม ไม่ใช่ มาผิด ออกสายยังมาผิดอีกครับ องค์พระสมุทรเจดีย์เฉยเลย เวรกรรม โอเคครับ ก็ลุยต่อ โคตรเขิน เมื่อกี้เลี้ยว ซ้ายจริงๆก็ ดีอยู่แล้ว เอ๊ะอะไรกันเนี่ย นี่ครับ ตอนนี้ก็แปดโมง ถึงถนนเส้นในแล้วครับ เกือบจะถึงป้อมบรรจุแล้ว เจอ พี่ๆครับ เขา เหนื่อย เขา ออกมาแล้วครับก็เหมือนกันเนี่ยครับ เอ๊ะ สวยงามไปดี วันนี้ก็เลยไม่ได้เข้าไปข้างในครับแต่อย่างดีก็ยังได้รูปที่พระสมุทรเจดีย์ <laughs> เขานัด เขาไปอีกที่แต่แต้งแม่งไปอีกที่ เวรกรรม นี่ครับมาเช้าแล้วครับ สวัสดีครับพี่พี่บัดดี มาสายครับพี่ เฮ้ย โอ้โหเหนื่อย เนี่ยเออทักทายพี่ก่อน สวัสดีครับพี่โจ ครับ นะจ๊ะสวัสดีครับ เฮ้ย ตื่นสายครับขอโทษด้วย สวัสดีครับแหมพี่ เนี่ย แล้วก็มีกลุ่มหน้าอีกกลุ่มครับ ทักทายพี่กลุ่มหน้าก่อน ครับ สวัสดีครับพี่ สวัสดีครับเป้า สวัสดีครับ นี่ครับ นี่ครับสาวสาว สวัสดีครับ นะครับตะวัน โอ้ โคตรกากเลยผม สวัสดีครับเจ สวัสดีครับพี่เก โอ้ มาครับ ครับนี่ครับตาต้าครับสวัสดีครับ นี่ครับพี่ไม้ครับ นี่ครับสวัสดีครับ นี่ โอ้ ตามมาทานครับ ก็จอดเซเว่นก่อน โคตรเหนื่อย นี่ครับนี่โจเรา นี่ครับก็มาแวะลงเซเว่นครับ ดื่มน้ำมันก่อน นี่ครับผมตอนนี้ก็ แปดโมงสิบครับ อ๋อมาดักกลุ่มครับแต่ไม่ได้เข้าไปเช็คอินข้างในครับ เดี๋ยวว่าเรามาปั่นเบาๆ โอ้ซัดยับเลยเมื่อเช้า เนี่ย ก็เดี๋ยวเรา รอให้พี่เขาพักกันครับก็จะตามกลุ่มไปแล้วคันนี้ โอเคครับแวบ ออกตัวกันแล้วนะครับผม อันนี้ก็กำลังจะกลับกันครับ ก็มีประมาณ ยี่สิบยี่สิบคันได้ ล้าวเลยวันนี้ ตอนนี้ก็แดดอ่อนๆครับ วันนี้ถือว่าโชคดีครับขับมาเส้นใน แดดไม่ค่อยร้อน อากาศเย็นอยู่ตรงนี้ เรียบร้อยครับ พี่โจรอยางรั่วครับ ครับ นี่ครับพี่โจเรียบร้อยไปแล้วหนึ่ง โดนอะไรพี่
เสร็จแล้วลูก ไอ้หิน
ไหน
แหลมเปรี้ยวเลย
โอ้นี่ครับ หิน โอ้ ลบรถก่อน นะครับทีมนี้มั่งกลัวครับ มีมาเชลครับ คอย service นี่เป็นไงครับพี่ประทีป นี่ มาเชลประจำทีมครับ ย้อนแสง ฮ่า